ความรักครั้งใหม่ของคุณ เขาหรือเธอคือใครคะ สี่ถ้วย คนที่รักใครยากมากๆนะคะ เป็นคนที่เลือกมากๆ เป็นคนที่มีอารมณ์ ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ เซนซิทีฟในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ถ้าไม่รักเนี่ยไม่มองไม่พูดไม่คุยเลยนะคะ ห้าเหรียญ เป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์ชีวิตนะคะ ประสบการณ์ทางความรักมีประสบการณ์ชีวิตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ แล้วเหมือนเขาจะกลัวความรักด้วยนะคะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนมุ่งมั่น จะทำอะไรต้องทำให้ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะติดใจร้อนด้วยนะคะ ติดใจร้อนทำอะไรรวดเร็วนะคะ พูด พูดตรงๆนะคะ พูดตรงๆนะคะ มาดูอีกนะคะ มาดูอีกซิว่าเขาคือใคร แต่เขาก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นความมั่นคงในจิตใจนะ ถ้ารักใครนี่ก็รักจริงมากๆนะคะ และตอนนี้เหมือนเขากำลังรอใครอยู่ แต่ว่าเขารู้สึกตัวเองเนี่ยมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า แล้วก็เขารอจะมอบความรักให้กับคนที่รู้คุณค่าเห็นคุณค่าของเขานะคะ ด้วยประสบการณ์ในอดีตของคนคนนี้นะคะ เขาก็เลยเลือกมากนะคะ เลือกมาก ถ้าไม่ใช่ไม่จริง เขาก็จะ ไม่เอานะคะ The Lover นะคะ โอ้ย เป็นคู่รักนะคะ เป็นคู่รัก เป็นคนรักที่คุณอธิษฐานจิตมา เป็นคนที่คุณจะ รักเขาถูกตาต้องใจเขามากๆนะคะ Two of Cups คุณจะเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ มันเป็นความรักที่ รักที่โรแมนติกนะคะ เป็นรักที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ เป็นรักที่มีความเข้าใจกันมากๆนะคะ ค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆนะคะ ความคิด จิตใจอารมณ์นะคะ ค่อนข้างจะเป็นเคมีที่เข้ากันนะคะ เป็นเคมีที่เข้ากันมากเลย ถ้าคุณได้พบกับเขานะคะ เขาจะโรแมนติกมาก แล้วก็จะดูแลคุณอย่างดี บางคนอาจจะติดเป็นคนคิดมากนะคะ คิดมาก เนี่ย อาจจะด้วยอดีตของเขาก็ได้นะคะ อ่า เป็น Queen นะคะ Queen of Wands Queen of Wands นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้นำคน บางคนนี่มีลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนเป็นผู้นำองค์กร บางคนด้วยนิสัยใจคอเขาคือผู้นำนะคะ เป็นคนที่สั่งการ เป็นคนที่คิดการไกล เป็นคนที่วางแผนได้ดีนะคะ เนี่ย มี passion ทำอะไรก็แบบต้องทำด้วยใจรักด้วยสิ่งที่เขารักจริงๆนะคะ เขาจะทำได้ดีมากนะคะ เขาจะทำได้ดีมาก ขอใบสุดท้ายนะคะ โอ้ย <laughs> Queen King of Wands นะคะ เห็นไหม ราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้านะคะ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ คุณเสมอเหมือนกัน คุณเป็นคนที่ศีลเสมอนะคะ มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน เนี่ย เป็นความรักที่เข้ากันเคมีตรงกันนะคะ เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ ครั้งนี้คุณจะสมหวังในความรักนะคะ และก่อนที่คุณจะสมหวังเนี่ย คุณจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ รักตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองให้ได้ก่อน แล้วความรักสิ่งนี้จะมา ถ้าคุณไม่สามารถลืมอดีตหรือเอาอดีตที่เป็นความรักครั้งเก่า ครั้งหลังออกไปได้เนี่ย คนรักใหม่ก็เข้ามายาก ความรักใหม่ๆ ความรู้สึกดีๆใหม่ๆ ก็เข้ามายาก ฉะนั้นคุณต้องลบล้างพลังงานลบๆ ความรักเดิมๆ อดีตทิ้งไปเลยนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วคนรักความรักของคุณจะเข้ามาแบบที่คุณปรารถนาแบบที่คุณเคยขอพรเอาไว้เลยค่ะ ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ